สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีในสมัยสุโขทัยซึ่งอยู่ในเนื้อหาแบบเรียนในหน้าที่สองและหน้าที่สาม ตามลำดับไปนะครับ เอ่อก่อนที่เราจะมารู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีหรือวงดนตรีที่สำคัญในสมัยสุโขทัย เรามารู้ประวัติย่อๆเกี่ยวกับเรื่องของว่าวัฒนธรรมก็เป็นอย่างไรสภาพแวดล้อมเป็นยังไง เออในสมัยสภาพสังคมในสมัยสุโขทัย จะมีความเจริญรุ่งเรือง บ้านเมืองจะมีความสงบสุขอาหารการกินจะมีความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนก็นิยมเล่นเครื่องดนตรี การเล่นดนตรีในสมัยนี้จะมีการเพื่อบันเทิงในตัวเอง บางทีก็มีการประกอบพิธีกรรมต่างๆในสมัยสุโขทัยจะมีเครื่องดนตรีไทยที่ถือกำเนิดมาจากสามสถาบันได้แก่ จากราชสำนัก จากวัด แล้วก็แก่อีกอย่างหนึ่งคือจากบ้าน นะครับมีสามจากบ้านทีนี้เครื่องดนตรีแต่ละแต่ละในสมัยสุโขทัย จะมีวิวัฒนาการมาจากอาณาจักรล้านนาที่มีความเจริญทางวัฒนธรรมไม่แพ้กันศูนย์กลางของความเจริญของอาณาจักรล้านนานั้นอยู่ที่เมืองหริภุญชัยและเมืองเชียงใหม่ ชาวล้านนา ในสมัยนั้น นิยมเล่นเครื่องดนตรีที่เราเรียกว่าสล้อพินเปียะพินเปียะเราเรียกอย่างว่าพินเพียะจากนั้นนักเรียนพินเพียะแล้วอย่างพินเพียะพินเปียะเรียกได้สองอย่างการร้องการรำ ผสมกับขับวงกับผู้บรรเลงกลอง ซึ่งสุโขทัย อาณาจักรล้านนา และอาณาจักรล้านช้างนั้นก็มีสัมพันธ์เกี่ยวเนื่อง ต่อกันมาดังนั้น วัฒนธรรม ทางดนตรีจึงได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันนอกจากจากอาณาจักรข้างเคียงก็เจริญรุ่งเรืองในช่วงเวลาเดียวกัน กรุงสุโขทัย ได้รับอิทธิพล จากอาณาจักรโบราณ ที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนในอดีตคืออาณาจักร ธรวดี สมัยนี้นะฮะ จะมีเป็นวงมโหรีที่บรรเลงโดยสตรีล้วน สี่คนได้แก่พิน ขลุ่ย ฉิ่ง และคนร้องสองคน ซึ่งเชื่อว่าวงมโหรีวงนี้อาจสืบต่อมาจากในสมัยสุโขทัยด้วย ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องของเพลง เพลงในสมัยสุโขทัย โดยมากแล้วจะเล่นเป็นเพลงอัตราจังหวะชั้นเดียว คือเพลงเทพทอง นะฮะเพลงเทพทองถือว่าเป็นเพลงที่เก่าแก่ที่สุดน่าจะเป็นเพลงที่ โอมีมาประมาณ เจ็ดร้อยปีถือว่าเก่าแก่ที่สุด มีประวัติมา ยาวนานมากเดิมเป็นเพลงที่ใช้สำหรับการร้องในในการเล่นการร้อง เกี้ยวภาษีร้องแก้กันระหว่างชายหญิง หรือร้องโต้ตอบกัน เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการขับร้องนั้นมีแต่เสียงปรบมือ อย่างเดียวเท่านั้น ต่อมา เพลง ได้มีการวิวัฒนาการ เป็นเพลง ละคร จะมีปี่พาทย์รับบางท่านจะเรียกว่าเพลงสุโขทัยบางท่านเรียกว่าเพลงเทพทอง จึงสันนิษฐานได้ว่าเพลงเทพทองอาจจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย แต่อาจจะไม่มีเครื่องตีรับ จะแสดงเป็นเพียงเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองเท่านั้น ก็ยังไม่มีเป็นเพียงเพลงดนตรีนะครับเออนายแพทย์พูนพิศอมตะกุลได้กล่าวไว้ว่าเพลงไทยอาจแบ่งได้เป็นสองทางคือทางร้องกับทางบรรเลง ก่อนที่จะขึ้นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีที่สำคัญและวงดนตรีสำคัญครูอยากให้นักเรียนฟังเพลงเทพทอง และอธิบายให้ครูฟังนะครับว่าโอเคว่าเพลงเทพทองนี้ เอ่อจุดเด่นของเพลงนี้ว่าเป็นอย่างไร เชิญชมนักเรียนฟังนะครับว่าเพลงเทพทองเป็นอย่างไรลองฟังดูนะครับ เอานะครับต่อไปหน้าที่สามดูหน้าที่สามต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีที่สำคัญเออเครื่อง ดนตรีที่สำคัญในสมัยสุโขทัยประกอบไปด้วยกลองสองหน้าแต่งอนคล้ายเขาสัตว์ที่ทำด้วยโลหะ แต่สังตะโพนค้องกองทัด ฉิ่ง บันดอก กับ เยอะนะครับกังสดาน มโหระทึกซอสามสายระนาดปีไฉน แต่มีบางอย่างให้นักเรียนจำครูจะเน้นนะครับ มีเครื่องดนตรีบางอย่างที่เขามีชื่อเรียก ที่ครูเรียกไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้แต่มีบางอย่าง บางชนิดจะมีเครื่องชื่อเรียกที่แตกต่างกันให้จำให้ดีนะครับครูจะเน้นให้ฟังนะครับ คือเช่น พี่เนตรชัย พี่เนตรชัยนะครับพี่เนตรชัยคือปี่ที่ทำจากเขาสัตว์ ทะเทียด ทะเทียดรู้อะไรไหมครับทะเทียดทะเทียดคือกองมลายู นะครับผมกาหน กาหนก็คือแต่งอน มะลิชิง รู้ไหมครับมะลิชิงคืออะไรมะลิชิงคือตะโพน นะฮะตรงเดือดคือกองทัด จำนะฮะสุดท้ายคือซอพุงตอ ซอพุงตอเรียกอย่างว่าซอสามสาย ถ้าเกิดมโหระทึกก็รู้ไหมว่าอะไรลูก มโหระทึกก็คือกลองที่ทำด้วยโลหะ วงดนตรีที่สำคัญในสมัยสุโขทัยจะมีอยู่สามประเภทคือวงบรรเลงพิณ วงขับไม้ และวงปี่พาทย์เครื่องห้า มาฟังดูว่าวงบรรเลงพิณเป็นยังไง วงบรรเลงพิณโดยมากและเป็นการบรรเลงพิณเพียงคนเดียวประกอบด้วยการขับลำนำซึ่งคนขับและผู้บรรเลงนั้นร้องด้วยเล่นด้วย อันที่สองคือ วงขับไม้ วงขับไม้ประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคนได้แก่คนขับลำนำ คนไกวบันดอกคือการให้จังหวะ คนสุดท้ายคือคนคนที่สี่ซอ สามสายอย่าลืมนะฮะซอสามสายเรียกว่าซอพุงตอจำไว้นะครับอันสุดท้ายคือวงปี่พาทย์ เครื่องห้า วงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยสุโขทัยยังมีการแบ่งไว้สองแบบคือวงวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา กับวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา เป็นวงปี่พาทย์ที่เราเรียกอย่างว่าวงปี่พาทย์ชาตรี ใช้ประกอบการแสดงละคร โนรามโนราชาตรีนะฮะเครื่องที่ใช้เช่นปี่นอกโทน โทนนะฮะโทนใช้โทนไม้ด้วยนะฮะกองชาตรีและฆ้องคู่ฆ้องคู่คือมีสองใบน้อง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 มันการแสดงแบบเครื่องตีเพลงนี้อยู่ทางภาคใต้มโนราหนังตะลุงเป็นต้นในวงปี่พาทย์ชาตรี ใช่ไหมฮะอีกอย่างหนึ่งวงปี่พาทย์ที่เราที่ครูบอกเมื่อกี้นี้วงปี่พาทย์อย่างหนัก ถ้าเกิดวงปี่พาทย์อย่างหนักจะมีปี่ที่แตกต่างกันอย่างเบาใช้ปี่นอกถ้าเกิดอย่างหนักใช้ปี่ใน แล้วก็มีฆ้องวงใหญ่มีจะโพนแล้วก็มีกองทัดกองทัดสมัยนี้ยังใช้อยู่หนึ่งลูก เอ่อวงปี่พาทย์อย่างหนัก จะใช้ในประกอบ การเล่นแสดงโขนละครหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆสุดท้ายนักเรียนจำไว้นะฮะ อย่างเบาใช้หนังหนังตะลุงมโนรา อย่างหนักใช้โขนแสดงโขนแสดงโขนละคร ต่อไปนี้ นักเรียนลองมาฟังเพลง ของวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ว่ามีจุดเด่น แตกต่างกับวงปี่พาทย์อย่างหนักอย่างไร ขอให้นักเรียนลองลองฟังดูนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีในสมัย กรุงศรีอยุธยา เออถือได้ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นศิลปวัฒนธรรมทางด้านต่างๆเราได้รับมาจากสมัยสุโขทัยทั้งสิ้น ไม่ว่าในด้านดนตรีไม่ว่าในเรื่องของการร้อง วงปี่พาทย์ ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกับบนในสมัยสุโขทัย แต่มีการวิวัฒนาการ เพิ่มเติมขึ้นมาในสมัยอยุธยาตอนปลายคือ วงเครื่องสาย เนื่องจากมีหลักฐานประวัติศาสตร์ว่าชาวบ้านชาวเมือง ชอบเล่นเครื่องดนตรีสมัยนี้ชอบเล่นเครื่องดนตรีกันมาก โดยมีหลักฐาน ต้องห้ามบรรเลงในสมัยพระบรม ไตรโลกนาถเกิดขึ้น ว่ามีห้ามบรรเลงยังไงเดี๋ยวให้นักเรียนลองฟังดูว่าครูจะว่าท่านมีกฎ มนเทียนบานไว้ว่าอย่างไร งั้นแสดงได้ว่าโอเคในสมัยนั้น มีมีความนิยมในการสมัยกรุงศรีอยุธยาจะมีความนิยมเล่นดนตรีกัน จนเป็นศิลปะวัฒนธรรมไม่ว่าไปเป็น ส่วนตัวเป็นกลุ่มเป็นวง นิยมเล่นว่าการทำงานโอเคจะโอ้โหไม่ค่อยได้ทำกันเลยเพราะเล่นดนตรีกันเยอะมากนะฮะทีนี้มาดูเรื่องของเพลงก่อนละกันว่าเพลง มีแบบเป็นแบบฉบับว่าอย่างไรสมัยนี้เออเพลงร้อง ในสมัย กรุงศรีอยุธยาโดยมากแล้วจะเป็นเพลงร้องที่ เริ่มมันมีเพลงร้อง สองชั้น จากสมัยสุโขทัยเป็นชั้นเดียวจะเริ่มมีสองชั้นเพราะว่า ต้องใช้ในการประกอบการแสดงโขนละคร เกิดขึ้น เออเพลงในสมัยในปลายกรุงศรีอยุธยาก็นิยมการเล่นเพลงเรือเพลงดอกสร้อย เพลงสักวา ในสมัยนี้วิธีการร้องจะเป็นแบบร้องเนื้อเต็มไม่มีการเอื้อนโดยเพลงสักวาจะนำไปสู่การร้องเพลงประกอบอัตราจังหวะสามชั้น โดยใช้วิธีการ